ธนาคารโทรมาวันแม่เผาบอกมีคนขอเปลี่ยนชื่อเจ้าของบัญชีผมยังจำกลิ่นน้ำมันยูคาลิปตัสในห้องไม่ได้ล้าง ผมชื่ออนุรักษ์อายุ52เป็นผู้ช่วยบัญชีเก่าๆที่หัดใช้แฟ้มแทนคำพูด บนโต๊ะยังมีนาฬิกาไม้แม่ให้ตอนนั้นผมนึกแค่ว่าใครบางคนกำลังลบเรื่องของแม่ทีละนิด คุณเคยรู้สึกเหมือนถูกเชิญออกจากเรื่องราวของคนในครอบครัวตัวเองไหม เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นตอนบ่ายแก่ๆขณะที่ผมกำลังเช็ดโต๊ะทำงานด้วยผ้าผืนเก่าแสงแดดลอดผ่านม่านไม้ไผ่ส่องเป็นเส้นเฉียงลงบนแฟ้มเอกสารที่วางอยู่ริมมุมโต๊ะกลิ่นฝนคลุ้งเข้ามาในห้องแม้จะปิดหน้าต่างไว้แน่น แต่ กลิ่นดินเปียกก็ยังเล็ดลอดเข้ามาได้ง่ายดาย คุณอนุรักษ์ใช่ไหมครับโทรจากธนาคารกรุงศรีสาขานครสวรรค์นะครับเราได้รับคำร้องขอเปลี่ยนผู้ถือสิทธิ์ในบัญชีคุณแม่ของคุณ คำว่าเปลี่ยนผู้ถือสิทธิ์ทำให้มือที่ถือผ้าเช็ดโต๊ะชะงักค้างความเงียบในห้องทำงานเหมือนจะขยายตัวออกไปพร้อมเสียงฝนที่ดังขึ้นเรื่อยๆทางปลายสายเจ้าหน้าที่พูดอะไรต่ออีก 2-3 ประโยคแต่ผมไม่ได้ยินชัด นักหัวใจผมเหมือนหยุดไปครู่หนึ่ง ผมวางสายช้าๆหยิบแฟ้มเอกสารขึ้นมาเปิดแล้วลากเมาส์คลิกเข้าอีเมลส่วนตัวพยายามเลื่อนหาอะไรบางอย่างที่ผมยังไม่เคยเปิดดูในโฟลเดอร์ชื่อแม่มีอีเมลหนึ่งที่ถูกแนบไฟล์ไว้ เมื่อ7 เดือนก่อน1 สัปดาห์ก่อนแม่จากไป หัวข้ออีเมลว่าไว้ให้ลูกดูตอนแม่ไม่อยู่แล้ว มือผมสั่นเล็กน้อยขณะคลิกเปิดอ่าน ข้อความสั้นๆเพียงว่าเอกสารแนบนี้สำคัญมากอย่าให้ใครเห็นง่ายๆ ไฟล์แนบชื่อว่า 5 Asset Transfer Draft PDF ผมเปิดไฟล์นั้นขึ้นดูผ่านๆแล้วรู้สึกเหมือนโดนบีบหัวใจภาษากฎหมายเต็มไปหมดแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดคือชื่อผู้ที่แม่แต่งตั้งให้เป็นผู้ถือสิทธิ์สำรองหลังจากเสียชีวิตคือชื่อผมเองไม่ใช่ใครอื่น ผม หยิบโทรศัพท์โทรกลับไปที่ธนาคารเจ้าหน้าที่คนเดิมรับสายน้ำเสียงยังสุภาพเหมือนเดิมใช่ครับระบบเราแสดงว่าคำขอเปลี่ยนผู้ถือสิทธิ์ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้านี้ครับโดยผู้ยื่นคำขอคือนายพาริน พี่ชายคนโตของผม ผมจำไม่ได้ว่าผมหายใจต่อไปเมื่อไรเหมือนในห้องนั้นไม่มีอากาศอีกแล้ว ผมนั่งลงช้าๆจ้องมองนาฬิกาไม้ที่แขวนอยู่ตรงผนังด้านข้าง มันหยุดเดินมานานแล้วตั้งแต่แม่จากไปเข็มยังคงค้างอยู่ที่ 17:45 น.เวลาเดียวกับที่โรงพยาบาลโทรมาแจ้งว่าแม่สิ้นใจ เสียงแจ้งเตือนอีเมลดังขึ้นอีกครั้ง ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นดู หัวข้ออีเมล เปลี่ยนเจ้าของบัญชีผ่านแล้ว ผมกดเปิดดูรายละเอียดและรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่จะแก้ด้วยคำอธิบายง่ายๆไม่ใช่แค่เรื่องเอกสารไม่ใช่แค่เรื่องเงิน มันคือเรื่องของความไว้วางใจที่แม่เคยมี กับใคร กันแน่ ผมจอดรถหน้าบ้านไม้สองชั้นที่แม่เคยอยู่เสียงล้อบดกับกรวดแห้งหน้าทางเข้าดังแกรกเหมือนเคยเป็นตอนเด็กๆกลิ่นน้ำมันยูคาลิปตัสยังคงตลบอยู่รอบบ้านทั้งที่แม่ไม่อยู่มา9 เดือนแล้วแต่กลิ่นกลับเหมือน เพิ่งถูกหยดเมื่อเช้า ผมก้าวขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงเอียดทุกครั้งที่เหยียบจนถึงหน้าประตูบ้านที่เคยเป็นสีฟ้าอ่อนบัดนี้ซีดลงเป็นสีครามเข้มตามกาลเวลามือแตะลูกบิดสนิมเครอะแล้วเปิดเข้าไปช้าๆแสงแดดอ่อนละ อดผ่านหน้าต่างกระทบละอองฝุ่นในอากาศราวกับทุกอย่างหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่แม่จากไป ในห้องรับแขกรูปแม่แขวนอยู่ตรงผนังด้านตะวันออกใบหน้าท่านเอียงเล็กน้อยเหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่างผมเคยคิดจะแอ ก็ให้ตรงแต่ก็ไม่เคยทำเพราะมันดูเป็นแม่ดีอยู่แล้ว เสียงประตูรั้วดังเบาๆตามด้วยเสียงเท้าเดินแผ่วๆบนกรวด คุณอนุรักษ์ใช่ไหมครับ ชายสูงวัยในชุดสูทสีน้ำตาลเข้มเดินมาพร้อมกระเป๋าหนังสี่เหลี่ยมผมสมานเป็นทนายความของแม่คุณครับ เรานั่งกันที่โต๊ะเล็กริมหน้าต่างที่แม่เคยนั่งอ่านหนังสือสมานวางซองเอกสารสีครีมลงบนโต๊ะแม่คุณฝากไอ ว่าก่อนเสียไม่นานบอกว่าให้ผมส่งมอบให้เมื่อถึงเวลา ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับ ผมเปิดซองเอกสารนั้นช้าๆระมัดระวังเหมือนกลัวทำลายสิ่งสำคัญ ข้างในคือพินัยกรรมและเอกสารแนบสำเนาการถือหุ้นของบริษัทบางแห่งที่ผมไม่รู้จัก แต่สิ่งที่ทำให้ผมหยุดหายใจคือแผ่นโน้ตขอ นาดเล็กแนบมาด้วยลายมือที่คุ้นเคยของแม่ แม่เชื่อในอนุรักษ์ สิ่งที่แม่ทำไปแม่ทำด้วยรักและหวังว่าวันหนึ่งลูกจะเข้าใจ ผมวางแผ่นโน้ตลงขณะกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลสมานเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นด้วยน้ำ สียองนิ่ง บริษัทจะลบเธอออกจากระบบได้แต่พวกเขาลบความจริงไม่ได้หรอกครับ ประโยคนั้นสะท้อนอยู่ในหัวผมอย่างแรงเพราะผมรู้ดีว่าบริษัทที่สมานพูดถึงหมายถึงอะไรและใครบางคนในนั้นกำลังปิดบังอะไรบางอย่าง ก่อนกลับสมานเอื้อมมือแตะบ่าผมเบาๆแล้วเดินจากไปผมหยิบพินัยกรรมขึ้นมาดูอีกครั้งวางไว้ข้างๆแก้วน้ำที่ยังมีกลิ่นน้ำมันยูคาลิปตัสติดปลายจมูกแล้วหันไปมองลิ้นชักไม้บานหนึ่งในห้องนอนแม่มันดูเหมือนเคย ถูกเปิดเมื่อไม่นานมานี้ ห้องทำงานของแม่อยู่บนชั้น2ของอาคารสำนักงานใหญ่ผมเคยเดินเข้าออกที่นี่ตอนวัยรุ่นเพื่อมารับแม่กลับบ้านหรือมานั่งรอในมุมเงียบข้างลิ้นชักแฟ้มเก่าๆที่มีกลิ่นหมึกแห้งและกระดาษเก่าแต่วันนี้ทุกอย่างโดด เปลี่ยนไป นาฬิกาไม้เรือนเดิมแขวนอยู่บนผนังเหนือโต๊ะทำงานของแม่รอยร้าวพาดผ่านกระจกหน้าปัดเหมือนมันถูกกระแทกด้วยบางอย่างเข็มนาฬิกาหยุดค้างที่ 17:45 เวลาเดียวกับวันแม่เสียชีวิตผมกลืนน้ำลายฝืนไม่คิดไปไกล พนักงานคนหนึ่งเดินผ่านหน้าแล้วชะงักเมื่อเห็นผม อ้าวคุณอนุรักษ์ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ น้ำเสียงเขาฟังเหมือนท่องจำและรอยยิ้มดูแข็ง ฝืนนม หากว่าจริงใจ ผมเดินตรงไปยังผนังที่เคยติดโปสเตอร์ภารกิจบริษัทรูปถ่ายใหญ่ของผู้ก่อตั้ง3คนเคยแขวนเรียงกันตรงนั้นแต่ตอนนี้เหลือเพียง2ใบไม่มีรูปของแม่ไม่มีแม้แต่ชื่อ ผมไม่พูดอะไรหันไปเปิดลิ้นชัก โต๊ะเก่าลึกเข้าไปใต้กองกระดาษมีซองเอกสารหนึ่งซุกอยู่เป็นใบเสร็จการโอนเงินระบุยอด 700,000 บาทจากบัญชีส่วนตัวของแม่เข้าบัญชี กองทุนช่วยเหลือฉุกเฉินบริษัทลงวันที่เพียง1 เดือนก่อนที่เธอจะล้มปะ วย แม่ช่วยจ่ายหนี้ให้บริษัทแต่ชื่อเธอกลับถูกลบออก ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นเปิดแอปไลน์แล้วพิมพ์หาชื่อพี่ชาย พารินอยู่ไหน เขาตอบเพียงว่าติดประชุมและแนบรูปสไลด์การประชุมบอร์ดมา ภาพสไลด์นั้นประกาศชัดเจนว่าเพื่อความเป็นเอกภาพและทิศทางใหม่ของบริษัท จึงมีมติให้ลบชื่อผู้ก่อตั้งเดิมที่ไม่มีบทบาทในปัจจุบันออกจากสื่อประชาสัมพันธ์ทั้งหมด ไฟห้องสว่างจ้าแต่รู้สึกหนาวเย็นจับใจ ผมหันกลับไปมองนาฬิกาที่ร้าวเข็มยังหยุดอยู่ที่เดิมราวกับกำลังย้ำว่าเวลานั้นคือขอบเขตระหว่างความทรงจำกับการลืม เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นจากกลุ่มณไลน์บริษัท ข้อความปักหมุดล่าสุด ระบบอัปเดตแล้วลบชื่อผู้ก่อตั้งเสร็จสมบูรณ์ ร้านกาแฟบ้านสายลมตั้งอยู่ที่หัวมุมถนนเก่าห่างจากบ้านแม่เพียง2ป้ายรถเมล์ ฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อตอนเที่ยงแดดบ่ายสะท้อนบนพื้นอิฐเปียกส่งกลิ่นหอมกรุ่นของ กาแฟเก่าและยูคาลิปตัสแห้งลอยฟุ้งทั่วบริเวณ เมื่อผลักบานประตูไม้เข้าไปเสียงกระดิ่งเล็กที่แขวนอยู่ข้างบนสั่นเบาๆต้อนรับ เพลงเก่าที่แม่ชอบดังลอดออกมาจากวิทยุทรานซิสเตอร์ดอกไม้ให้คุณของจรัญ มโนเพ ชอนเสียงของนักร้องยังอบอุ่นเหมือนเดิมแม้เวลาเดินไปไกลเกือบ3 ทศวรรษ ผมหยุดยืนครู่หนึ่งก่อนจะเดินไปยังโต๊ะมุมในสุดโต๊ะที่แม่มักจะเลือกนั่งทุกครั้งที่มาที่นี่ บนโต๊ะยังมีป้ายไม้เล็กๆเขียนด้วยลายมือ อาวาแม่ดวนเจ ตัวอักษรซีดลงไปบ้างจากแดดและกาลเวลาแต่ยังคงอยู่ไม่ถูกใครรื้อทิ้ง ผมนั่งลงโดยไม่ต้องสั่งอะไร ไม่ถึง2 นาทีสมานเดินเข้ามาเงียบๆพร้อมกับแฟ้มเอกสารในมือเขาวางมันบนโต๊ะก้มศีรษะไห ห่อผมอย่างสุภาพแล้วเปิดแฟ้มออก บัญชีหลักของคุณแม่ครับผมเพิ่งได้เอกสารนี้จากฝ่ายจัดการสินทรัพย์เมื่อวาน ผมหยิบมันขึ้นมาเปิดดูในนั้นมีรายละเอียดบัญชีเงินฝากหุ้นในหลายบริษัทและเอกสารเกี่ยวกับสิทธิไอ ในการบริหารทรัพย์สิน ตัวเลขในนั้นสูงเกินกว่าที่ผมคาดคิดไว้มาก แม่เก็บทุกอย่างไว้เงียบๆโดยไม่เคยพูดถึงเลย ชื่อในบัญชีตอนนี้ล่ะ ผมถามเสียงต่ำโดยไม่ละสายตาจากกระดาษ ทั้งหมดถูกเปลี่ยนเป็นชื่อคุณภารินครับ สมานพูดช้าๆชัดถ้อยราวกับกลัวคำตอบจะบาดหูผม ผมหลับตากลั้นลมหายใจชั่วครู่ ภาพแม่ในร้านนี้ลอยขึ้นมาในหัวมือที่ถือถ้วยกา แฟดำรอยยิ้มที่ไม่เคยวิจารณ์ใครและเสียงที่พูดเสมอว่า คนเงียบไม่ใช่คนไม่รู้ ผมมองออกไปนอกหน้าต่าง ลมบ่ายพัดผ่านต้นเฟื่องฟ้าหน้าร้านเงาใบแกว่งไกวเป็นจังหวะกับเพลงที่ยังไม่จบ คุณรู้ไหมว่าแม่เคยมอบเงินส่วนตัวไปช่วยบริษัทพี่ชายผมตอนปีที่แล้วผมพูดเบาๆสมานพยักหน้า ท่านทำทุก ก็อย่างด้วยเจตนาดีแต่ไม่ได้ทิ้งหลักฐานมากมายนอกจากใบเสร็จไม่กี่ใบ เขาหยิบสำเนาใบโอนเงินออกมาโชว์ผมมองดูอย่างเงียบงัน เมโกะเจ้าของร้านกาแฟเดินมาเสิร์ฟกาแฟดำร้อน ยังสั่งแบบเดิมเหมือนแม่ใช่ไหม เธอถามพร้อมรอยยิ้มบาง หาหะ ผมพยักหน้าแล้วรับถ้วยจากเธอ กลิ่นหอมขมของกาแฟอุ่นขึ้นในอกทันที เมโกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดหน้า Facebook ของบริษัทพี่ชายผมให้ดู หน้าปกเพจเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ไม่มีรูปแม่ไม่มีแม้ แต่การกล่าวถึงชื่อเธอ โพสต์ล่าสุดเขียนว่าผู้ร่วมก่อตั้งเกษียณไปแล้วเราสร้างอนาคตด้วยวิสัยทัศน์ใหม่ ผมรู้สึกเหมือนแก้วกาแฟในมือสั่นไหว ไม่ใช่เพราะร้อนแต่เพราะอะไรบางอย่างในใจเริ่มเดือด แล้วคุณจะ ทำอะไรในวันงานรำลึกแม่สัปดาห์หน้า เมโกะถาม คำถามนั้นตกลงกลางโต๊ะอย่างเงียบงัน ผมวางถ้วยกาแฟลงเบาๆให้เสียงกระทบจานรองดังกริก หันไปมองป้ายชื่อแม่ดวนเจบนโต๊ะ มันยังอยู่ตรงนั้นไม่เคยเปลี่ยน และผมก็เริ่มรู้แล้วว่าบางอย่าง ในงานรำลึกสัปดาห์หน้า อาจจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างได้จริง ฮ่าฮ่า ผมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะเปิดประตูกระจกของธนาคารกรุงศรีสาขาใหญ่ใจกลางเมือง ในมือมีแฟ้มสีน้ำเงินหนาแน่นด้วยเอกสารไม่ใช่เพื่อฟ้องหรือประณามแต่ เพื่อหยุดสิ่งที่ไม่ควรเกิด ในห้องโถงสูงของธนาคารเสียงเครื่องพิมพ์สลิปยังดังเป็นระยะพนักงานนั่งเรียงแถวหลังเคาน์เตอร์พร้อมรอยยิ้มประจำตำแหน่งแต่อากาศในห้องนั้นเย็นเยียบกว่าปกติหรืออาจเพราะมือของอผมเย็นเสียเอง ก่อนออกจากบ้านโทรศัพท์สั่นแจ้งเตือนรายการถอนเงิน คุณมีรายการถอนผิดปกติจากบัญชี XSSSX 7812 ยอดถอนก้อนใหญ่อีกครั้งในรอบ2 สัปดาห์ผมรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ผมเดินตรงไปยังเคาน์เตอร์หมายเลข4หญิงสาวในชุดสูทเทาเงยหน้ามองแล้วเอ่ยเบาๆว่า ขออภัยค่ะท่านมาทำรายการอะไรคะ ผมยื่นบัตรประชาชนพร้อมกับแฟ้ม ผมมาขอยื่นคำร้องระงับธุรกรรมจากบัญชีของแม่ผมคุณดวงใจจารุรักษ์ เธอชะงักไปเล็กน้อยก่อนหยิบแฟ้มไปเปิดดู ผมพูดต่อโดยไม่ให้โอกาสเธอขัด ในนี้มีหนังสือมอบอำนาจฉบับเดิม พินัยกรรมและสำเนาสัญญาเกี่ยวกับบัญชีรวมถึงรายงานการเคลื่อนไหวล่าสุดที่ผิดปกติ เสียงพลิกกระดาษดังสลับกับเสียงพิมพ์แป้นเบา หาหะ ลมหายใจของผมช้าลงขณะจับขอบแฟ้มแน่นขึ้น ผมไม่ต้องการยึดอะไรคืนผมแค่อ่อย หากให้ทุกอย่างหยุดจนกว่าความจริงจะชัดเจน สมานส่งไลน์มาถามสถานการณ์ ผมตอบกลับด้วยภาพเอกสารทั้งหมดพร้อมข้อความ ยื่นแล้ว ผ่านไป10 นาที เจ้าหน้าที่เชิญผมเข้าไปในห้องด้านหลัง ในห้องนั้นมีชายคนหนึ่งนั่งรอเขาแนะนำตัวว่าเป็นหัวหน้าฝ่ายกฎหมายของธนาคาร เราได้รับเรื่องแล้วครับจะดำเนินการตรวจสอบภายในระยะเวลา 48 ชัดณวโมง เขาพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่ชัดเจน แต่ในระหว่างนี้เราจะดำเนินการระงับชั่วคราวตามคำร้องเพื่อไม่ให้มีความเสียหายเพิ่มเติม ไม่ถึง10 นาทีหลังจากนั้นผมได้รับอีเมลตอบกลับจากฝ่ายบัญชี หัวข้อ แจ้งสถานะการระงับธุรกรรม ข้อความสั้นๆว่า ขณะนี้บัญชีหมายเลข XXXX7812 ถูกระงับชั่วคราวตามคำร้องในวันที่ ผมถอนหายใจยาวเอื้อมหยิบแว่นตาขึ้นมาสวมอีกครั้ง ฟ้าที่หน้าต่างห้องประชุมเริ่มเปลี่ยนจากสีทองเป็นส้มอ่อน เวลาผ่านไปเร็วกว่าที่ผมคาด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นขณะที่ผมกำลังจะเก็บแฟ้ม ชื่อผู้โทรขึ้นหน้าจอ เมโกะ ผมลังเลแต่ก็กดรับ เสียงเธอเบาและช้าเหมือนมีอะไรอัดแน่นอยู่ในลำคอ พี่จะพังทุกอย่างใช่ไหม คำถามนั้นไม่ได้หมายถึงแค่ธุรกิจหรือบัญชี มันแต่ลึกถึงความทรงจำความผูกพันและสิ่งที่ใครบางคนพยายามปกป้อง ผมเงียบ มือยังวางอยู่บนแฟ้มสะท้อนแสงโคมไฟที่หัวโต๊ะ และผมยังไม่มีคำตอบยัง ผมเดินเข้าสู่งาน ครบรอบก่อตั้งบริษัทปีที่ 25 แบบไม่ให้ใครรู้ล่วงหน้า ห้องประชุมใหญ่ของโรงแรมกลางเมืองตกแต่งด้วยแสงไฟอุ่นผ้าม่านสีทองและป้ายแสดงชื่อผู้ก่อตั้ง2 คน ซึ่งแน่นอนไม่มีชื่อแม่ ในมือผมมีเพียง2 สิ่ง 1. คือนาฬิกาไม้ที่ได้รับการซ่อมเรียบร้อยแล้ว อีกหนึ่งคือแฟ้มสีน้ำเงินหนาแน่นด้วยเอกสารจริงที่ยังไม่เคยปรากฏที่ไหน เสียงปรบมือดังขึ้นในห้องขณะที่พารินเดินขึ้นเวที เขาแต่งตัวเรียบร้อยในสูทสีเทาเข้มและพอดูดะด้วยน้ำเสียงที่ซ้อมมาอย่างดี แต่ขณะที่เขาเอ่ยถึงผู้มีพระคุณที่จากไปแล้ว ผมสังเกตเห็นบางอย่างในน้ำเสียงนั้นสั่น เมื่อเขาหยุดหายใจสั้นๆก่อนเอ่ยชื่อผู้ก่อตั้ง เขาไม่พูดถึงแม่ อีกครั้ง ผมเดินช้า หาไปทางด้านหน้าเวที ไม่มีใครขวางไม่มีใครห้าม เมโกะยืนอยู่มุมห้องดวงตาเธอเบิกกว้างก่อนจะลดลงเป็นแววเข้าใจ พารินหันมองผมทันทีที่เห็นผมวางของสองสิ่งลงบนโต๊ะหน้าเวที นาฬิกาเรือนเดิมที่เคยแขวนในห้องทำงาน แม่ตอนนี้ซ่อมแล้วเข็มหมุนกลับมาอีกครั้ง ข้างๆกันคือแฟ้ม ผมไม่เปิดมัน ไม่ต้องพูด ไม่ต้องชี้แจง แต่ภายในนั้นมีทุกสิ่งที่แม่เคยทำเพื่อบริษัทนี้ทั้งใบโอนเงินเอกสารหุ้นเก่าและคำสั่งอนุญาตต่างๆที่ เธอเคยลงนามไว้ พารินมองผมด้วยแววตาคล้ายไม่แน่ใจระหว่างโกรธกลัวหรือสำนึก เสียงในห้องเงียบสนิทเหมือนเวลาหยุดเดิน ไม่มีใครคาดว่าผมจะมางานนี้ และไม่มีใครคาดว่าผมจะไม่พูดอะไรเลย แต่ความเงียบบางครั้งพูดตาย ได้ชัดกว่าเสียง ผมหันหลังกลับ เดินลงจากเวทีผ่านแถวโต๊ะที่มีสายตาหลายคู่มองตาม กระจกบานใหญ่ที่ผมเดินผ่านสะท้อนภาพของตัวเองในสูทสีเข้มใบหน้าเรียบสงบแต่ข้างในคือพายุที่เพิ่งสงบ เสียงปรบมือแรกดังขึ้นออยอ ห้างช้า หาหะ ไม่ใช่เสียงที่กระหึ่มแต่มันเริ่มจากโต๊ะหลังสุด แล้วโต๊ะถัดไป อีกโต๊ะ พารินยังคงยืนอยู่บนเวที สีหน้าเขาแข็งค้างโทรศัพท์ในกระเป๋าเสื้อสูทเริ่มสั่น เขาล้วงออกมามองหน้าจอแล้วชะงัก หน้าจอแสดงชื่อผู้โทร กรุงศรี Legal Office ผมเดินออกจากห้องประชุมไม่หันหลังกลับ เสียงประตูปิดเบาๆด้านหลังราวกับจังหวะสุดท้ายของเพลงที่เล่นมาตลอด2 ทศวรรษ เสียงฝนโปรยเบาๆบนหลังคากระเบื้องบ้านไม้หลังเก่าของสมานมีกลิ่น อ่อนหอมของชาดำผสมกับไม้สัก บนโต๊ะไม้เตี้ยกลางห้องนั่งเล่นชุดชาเบญจรงค์ถูกจัดอย่างประณีตถ้วยของผมมีไอน้ำลอยขึ้นบางเบา จะไปต่อยังไง สมานถามขณะยื่นถ้วยชาให้ผม น้ำเสียงเขานุ่มนวลแต่ตรงประเด็น ผมมองออกไปนอกหน้าต่างใบไม้ปลิวเอื่อยตามลมเย็น ความเงียบคลุมอยู่อึดใจหนึ่งก่อนที่ผมจะหยิบซองเอกสารจากกระเป๋าขึ้นมา ภายในคือแผนร่างโครงการจะ ฮัดแสดงห้องแม่ดวงใจที่จะตั้งอยู่ในอาคารเก่าหลังสำนักงานเดิมของแม่ ผมไม่อยากฟ้องไม่อยากยึดอะไรคืนผมพูด แต่ผมอยากให้คนจำแม่ในสิ่งที่เธอเคยทำในแบบที่เธอเป็นจริงๆสมานพยักหน้าช้า ฮ่าฮ่า แผนดีครับ ต่อยังไม่มีลายเซ็นสนับสนุนเขาเอ่ย ทันใดนั้นเขาลุกขึ้นเดินไปที่ลิ้นชักตู้ไม้มุมห้อง หยิบเอกสารบางอย่างใส่ซองสีน้ำตาลหนามาวางตรงหน้าผม ผมหยิบขึ้นมาเปิดดู มันคือโฉนดที่ดินของแม่ พร้อมข้อความแนบสั้น ฮ่าฮ่า เขียนด้วยลายมือแม่ ถ้าอนุรักษ์คิดว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์แม่ยกให้ ผมนิ่งไปนานก่อนจะหยิบปากกาขึ้นมา มือผมสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคงพอที่จะจรดปลายปากกาลงตรงช่องผู้ดูแลโครงการเพื่อสาธารณะ เสียงลายเซ็น เสียงกระดาษเบาๆดังชัดเจนท่ามกลางเสียงฝน เมโกะเดินเข้ามาในห้องพอดีพร้อมกล่องไม้เล็กๆในมือ เธอเปิดมันภายในคือป้ายชื่อแม่ดวนเจอันเดิมที่เคยอยู่บนโต๊ะในร้านกาแฟ บางทีมันควรมีที่ของมันจริง หาแล้วล่ะเธอกระซิบ บรรยากาศในห้องอบอุ่นกว่าฝนข้างนอก ความรู้สึกเหมือนคืนวันที่ผมเคยนั่งฟังแม่อ่านหนังสือข้างเตาไฟ เสียงโทรศัพท์สั่นเบา หาหะ ผมหยิบขึ้นมาดู ข้อความจากพาริน พอจะเจอกันส่วนตัวได้ไหม ผมมองจออยู่พักหนึ่ง ชาในถ้วยยังอุ่น สายฝนยังคงตก และผมยังไม่รู้จะตอบว่าอะไร กลิ่นดอกมะลิอบอวลอยู่ในอากาศ ทันทีที่ประตูไม้เปิดออกเสียงกระดิ่งเล็กๆดังขึ้น ผมยืนมองป้ายเหนือประตูที่เขียนว่าห้องแม่ณดวงใจด้วยอักษรลายมือแม่ที่เราใช้จากสมุดบันทึกเล่มเก่า แสงแดดบ่ายลอดผ่านหน้าต่างกระทบกับกระจกตู้จัดแสดง เด็กหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมแม่ของเธอ เธอชี้ไปที่นาฬิกาไม้เรือนเดิมที่วางอยู่ในตู้กระจกกลาง ห้อง ใครเป็นเจ้าของนาฬิกานี้คะ เธอถามเสียงใส ผมหันมองเมโกะที่ยืนอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า เธอยิ้มบางแล้วตอบแทนผม เป็นของผู้หญิงคนหนึ่งที่เงียบแต่รู้ทุกอย่าง ในมุมหนึ่งของห้องมีลำโพงเล็กๆเล่นเสียงบันทึกเก่า ฮ่าฮ่า เสียงแม่อ่านจดหมายที่เคยส่งไอ ห่อพารินเมื่อตอนเริ่มก่อตั้งบริษัท เสียงเธอนุ่มนวลสม่ำเสมอและมีบางช่วงที่หัวเราะเบาๆเมื่อพูดถึงความฝันเล็กๆของเธอ ผู้คนเริ่มทยอยเข้ามา บางคนยืนนิ่งมองเอกสารในตู้ บางคนหลับตาฟังเสียงแม่ บางคนเพียง เดินผ่านแล้วหยุดเพียงครู่เพื่อวางดอกมะลิขาวลงในแจกัน หญิงชราคนหนึ่งแตะกระจกเบา ฮ่าฮ่า เธอหันมาทางผมพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเพียงเล็กน้อย ไม่เคยรู้เลยว่าเธอช่วยทุนให้ลูกสาวฉันเรียนต่อขอบคุณที่ทำให้เรารู้ ผมพยักหน้าไม่ตอบอะไร มองดูมือหญิงคนนั้นที่ยังแตะอยู่บนกระจก ภายในคือแฟ้มเอกสารที่แม่เคยซ่อนไว้ รายชื่อทุนการศึกษาที่ไม่เคยเปิดเผย และกล่องชากลิ่นยูคาลิปตัสที่ยังคงหอมจาง หาหะ ผมนั่งลงบนม้านั่งไม้ริมผล อ่างห้อง มองทุกอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ปล่อยให้เรื่องของแม่เป็นของส่วนรวม ปล่อยให้คนที่เธอเคยช่วยได้เล่าแทนเธอ เสียงแจ้งเตือนมือถือดังเบา ฮ่าฮ่า ข้อความจากพาริน วันหนึ่งพี่จะเข้าใจ ผมมองจออยู่พักหนึ่ง แล้วเก็บโทรศัพท์ลงโดยไม่ตอบ ห้องแม่ดวงใจยังคงเปิดอยู่ และผมจะยังอยู่ตรงนี้ ในความเงียบ ที่เล่าเรื่องได้ไกลกว่าเสียง แม้กลิ่นดอกมะลิจะจางลงตามกาลเวลาแต่ห้อง แม่ดวงใจก็ยังคงหอมอบอุ่นในความเงียบของมันเอง เสียงลมหายใจในบันทึกของแม่ฟังซ้ำอีกครั้งก็ไม่ได้เศร้าเหมือนเดิม มันกลายเป็นคำย้ำเตือนว่าคนเงียบไม่ใช่คนไม่รู้ บางครั้งเราไม่ต้องพูดเพื่อให้ใครเข จ้าใจแค่ใช้ความเงียบเป็นกระจกแล้วปล่อยให้ความจริงสะท้อนของมันเอง และบางสะพานที่พังลงก็อาจเป็นโอกาสให้เรารู้ว่าสะพานไหนควรสร้างใหม่และสะพานไหนควรปล่อยให้กลายเป็นความทรงจำคุณเคยได้รับโอกาสที่สองไอ นอชีวิตโดยไม่รู้ตัวไหม เล่าให้เราฟังได้นะหรือแค่กดติดตามไว้แล้วกลับมาในวันที่พร้อมก็พอ